PE ตัวนี้ที่ผมถืออยู่เป็นขนาด 2 นิ้วครึ่งนะครับ ผมราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,800 บาทครับผม 2 นิ้วครึ่งอยู่ที่ 1,800 บาทครับเรามี 3 ไซส์ด้วยกันเลยทีเดียว ชุบ 2 ครึ่งราคาเพียงเริ่มต้นเพียง 1,800 บาทครับผม 3 นิ้ว 3 นิ้วราคาอยู่ที่ 2,550 เลือกไซส์เลือกขนาดได้เลยมี 2 ครึ่ง 2 นิ้วครึ่ง แล้วก็ 3 นิ้วแล้วก็ 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้วราคาอยู่ที่ 3,850 บาทครับผม ราคาอยู่ที่ 3,850 บาทครับผมครับผม 4 นิ้วด้านในเราก็จะมีแถม O-ring ให้เหมือนเดิม นี่ เป็นข้างในก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผมไซส์เล็กไซส์ใหญ่ มีลูกยาง อันนี้ลูกยาง O-ring นี่ เราแถมให้ทุกตัวเลยครับผมเป็นลูกยาง O-ring กันรั่วกันซึม กันรั่วกันซึม ขนาด 4 นิ้วนะครับผม บอลวาล์ว HDPE ขนาด 4 นิ้วราคาเพียง 3,850 บาทเองนะครับผม มันดียังไงไม่ต้องไปต่อปลั๊กไฟเชื่อมครับ เอาไปถึงตัดท่อแล้วก็สวมล็อกได้เลย มันเป็นอุปกรณ์สวมล็อกนะครับ ไม่ต้องเชื่อมเหมือนเมื่อก่อน ไปถึงหน้างานก็ตัดท่อลูกค้าแล้วก็เอาวาล์วตัวนี้เสียบได้เลย ใช้ง่ายครับ อันนี้ยัดเข้าไป อันนี้ยัดตามเข้าไป อันนี้ยัดตามเข้าไปแล้วก็บอลวาล์วปุ๊บบอลวาล์ว ซุบเข่าแล้วก็ปิดล็อกแน่นอิงติ่งครับ น้ำไม่รั่วไม่ซึมแน่นอน ใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ เหมาะสำหรับ งานเกษตร สวนใหญ่ๆอลังการงานสร้างเลยก็ได้นะครับบอลวาล์วตัวนี้ 4 นิ้วเป็นงานเกษตรหรือว่าเป็นงานอุตสาหกรรมก็ได้ครับ โรงงาน ทั่วไป 2 ครึ่ง 3 นิ้ว 4 นิ้ว เรามีสต็อกไว้รอลูกค้าครับผม ที่นี่มีครบจบที่เราแน่นอนครับผม บอลวาล์ว HDPE